บริษัท คิง ฟาวเทน จำกัด โดยคุณวิศรุตปัญญาประดิษฐ์โชค พร้อมด้วยคุณสิทธิชัยสิริกุล รวมทั้งทีมนักวิจัยและนวัตกรรมโดยดรสวรรยายาแก้ว และนายอดิเทพจำปีเหลือง นำ QCAN Plus CBD นวัตกรรมการออกแบบการส่งสารสำคัญไปยังเซลล์ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง เข้าร่วมประกวด ซึ่งการแข่งขันนวัตกรรมจาก หนึ่งร้อย กว่าประเทศ และมีผลงานนวัตกรรมอีก หนึ่งพัน กว่าชิ้นงานที่ส่งเข้าประกวด ซึ่ง QCAN Plus CBD เป็นหนึ่งนวัตกรรมที่ส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งของงานนวัตกรรมอาหารเสริมมาได้ในปีนี้ ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง
ครับก็ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ ทีมของประเทศไทยตื่นเต้นมากเป็นงานแข่งที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโซลที่ประเทศเกาหลีนั่นเองครับเป็นงานแข่งขันนวัตกรรมนะครับผมแล้วก็ของทางเราเนี่ยก็ได้ทำนำงานนวัตกรรมในเรื่องของ ซี บี ดี สารสกัดเอาไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีจนได้รับรางวัลเหรียญทองมาครับผมครับ แล้วก็มีการประกวดมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นงานนะครับผมถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดทุกประเทศนี่ก็จะไปแข่งขันในงานนี้กันซะส่วนใหญ่แต่สุดท้ายแล้วรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลเหรียญทองก็ตกเป็นของประเทศไทยเราเองนั่นเองครับในส่วนของการตลาดเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราได้รางวัลเหรียญทองกลับมานะครับผมครับเบื้องต้นภายในเดือนหน้านะครับเราจะมีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะครับผมก็คือนำนำนำตัวสารสกัดหรือตัว คิวแคน นะครับเอาไปมอบให้กับทางผู้ป่วย
สำหรับผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ คือทางเราอะทางบริษัท King Fountain นะคะอยากช่วยเหลือเกษตรกรรายใหม่ คือตั้งแต่ที่ทางรัฐบาลนะคะได้ปลดล็อกพืชเศรษฐกิจใหม่กัญชากัญชงนะคะ มีเกษตรกรรายใหม่อะเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ว่าบางเจ้าอะที่ได้รับใบอนุญาตปลูกอย่างถูกต้องแล้วยังไม่มีช่องทางในการจำหน่ายอะค่ะ ทาง King Fountain อะก็เลยอยากช่วยเป็นช่องทางการจำหน่ายที่ให้ราคาที่เหมาะสมแก่เกษตรกร แล้วก็ทาง King Fountain เนี่ยก็อยากจะช่วยส่งเสริมการปลูกให้มีคุณภาพที่มากขึ้น เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นวัตถุดิบทางการแพทย์ค่ะ รวมไปถึงส่งเสริมให้ประเทศไทยอะค่ะเป็นฮับในการส่งออกพืชเศรษฐกิจใหม่กัญชากัญชงกระจายไปสู่ทั่วโลกค่ะ